วันนี้ที่อาคารประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียง อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยธารสะอาด พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร โดยกรมชลประทานรับสนองพระราชดำริในการกำหนดแนวทางให้ความช่วยเหลือด้วยการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำพร้อมกับซ่อมแซมฝายห้วยเคียนพร้อมระบบส่งน้ำและดูแลรักษาอาคารอัดน้ำบ้านห้วยไทรเหนือพร้อมระบบส่งน้ำปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการเมื่อแล้วเสร็จราษฎรจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือนจะมีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี และในช่วงบ่าย องคมนตรีเดินทางไปติดตามผลการดำเนินงานโครงการอาคารอัดน้ำบ้านเนินทองพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง ต่อมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้กรมชลประทานและสำนักงานกปร.ร่วมกันพิจารณาจัดหาน้ำเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนบ้านในวงที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีพระราชดำริเพิ่มเติมในการดำเนินการติดตั้งระบบกระจายน้ำให้กับโรงเรียนบ้านในวงเพื่อให้สามารถใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรได้อย่างทั่วถึงทำให้ในปัจจุบันโรงเรียนบ้านในวงมีแหล่งน้ำต้นทุนในการสนับสนุนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันและกิจกรรมต่างๆรวมถึงส่งน้ำช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่บ้านผาพิงหมู่ที่หนึ่งตำบลในวงเหนือจำนวนประมาณ สามสิบ ครัวเรือนให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี ทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันดำเนินงานสนองพระราชดำริต่อยอดโครงการดังกล่าวเพิ่มเติมตามมติที่ประชุมคณะทำงานต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้แก่กิจกรรมจัดทำฝายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกงาวเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำรองให้กับสัตว์ป่ารวมถึงประชาชนในพื้นที่และกิจกรรมเกษตรครบวงจรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ด้านการเกษตรแบบครบวงจรเป็นการช่วยลดรายจ่ายสร้างรายได้บรรเทาปัญหาการว่างงานและลดปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานในภาคเกษตรกรรมสู่ภาคอื่นๆซึ่งจะทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป